สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะดิฉันรองศาสตราจารย์นงลักษณ์ มโนวลัยเลาจากภาควิชาอาชีวศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้ Project-Based Learning นะคะหรือที่เรียกว่า PBL ร่วมกับ Business Model Canvas BMC ในการสอนรายวิชาต่างๆของอาชีวศึกษาค่ะทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญนะคะก็เพราะว่าในปัจจุบันการเรียนอาชีวศึกษาไม่ใช่การเรียนรู้แค่ทักษะด้านวิชาชีพเท่านั้นนะคะแต่ยังต้องพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และเข้าใจหลักการทำธุรกิจร่วมด้วยค่ะ Project Based Learning นะคะก็เป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยลงมือได้ปฏิบัติจริงเรียนรู้ผ่านสถานการณ์จริงค่ะส่วน Business Model Canvas เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เข้าใจโครงสร้างของธุรกิจอย่างเป็นระบบเมื่อเอาทั้งสองแนวทางนี้มารวมกันก็จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นภาพรวมของการทำงานในโลกจริงว่ามันเป็นยังไงและมันชัดเจนได้อย่างไรถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะการที่เราจะพูดถึงการใช้ Project Based Learning ร่วมกับ Business Model Canvas นะคะก็ต้องมารู้จักกันก่อนว่า Project Based คืออะไร Project Based คือการเรียนรู้ผ่านโครงงานนะคะหรือเรียนรู้จากการลงมือทำโครงงานอะไรบางอย่างจริงๆโดยที่ผู้เรียนเนี่ยได้ลงมือทำงานในลักษณะของโครงการต่างๆที่มีการวางแผนค้นหาข้อมูลรวบรวมข้อมูลวิธีการแก้ปัญหาสืบค้นแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาประมวลหาหนทางในการที่จะแก้ปัญหาให้อย่างสร้างสรรค์นะคะแล้วก็นำเสนอแนวทางใหม่ๆนะคะภายใต้กรอบระยะเวลาและเนื้อหาที่กำหนดโดยผู้เรียนนะคะก็จะได้ประสบการณ์ผ่านการแก้ปัญหาเหล่านั้นแล้วก็การนำโครงงานเนี่ยไปสู่การสร้างนวัตกรรมแล้วอาจารย์เอกก็มีแนวคิดอีกอันหนึ่งที่ใช้สอนนิสิตนะคะเราเรียกว่า value added innovation หรือว่านวัตกรรมที่เพิ่มมูลค่าซึ่งเป็นแนวทางอีกอันนึงค่ะที่จะช่วยยกระดับการพัฒนาสินค้าและบริการในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะการที่เราแวดล้อมไปด้วยนวัตกรรมต่างๆนะคะเราจะทำอย่างไรให้มันมีคุณค่าทางสังคมหรือคุณค่าทางเศรษฐกิจหรือคุณค่ากับสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วในแวดวงของอาชีวศึกษาเราก็อยากจะให้เกิดนวัตกรรมที่มันเกิดประโยชน์จริงๆกับภาคธุรกิจรวมไปถึงภาคสังคมด้วยในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะคะเราอาจจะใช้วัสดุทดแทนที่ทำให้มันเกิดความคงทนนะคะแล้วก็มีรูปแบบการใช้งานที่ง่ายขึ้นออกแบบให้มันสะดวกรวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะใช้ตอบโจทย์ฟังก์ชันของความต้องการลูกค้าได้ดีขึ้นพัฒนากระบวนการทำงานที่ทำให้การทำงานนั้นสั้นลงเพื่อลดต้นทุนนะคะทำให้เกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพหรืออาจจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุนเพื่อทำให้การทำงานนั้นยิ่งรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็สร้างคุณค่าใหม่ให้กับลูกค้าค่ะเช่นบริการหลังการขายหรือออกแบบสินค้าให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะปรับเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจใช้วิธีการขายที่แตกต่างไปจากเดิมเช่นอาจจะมี subscription นะคะหรือว่า live streaming หรือการทดลองใช้ก่อนซื้อค่ะ หลักการของ Project Based Learning นะคะคือผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการกำหนดหัวข้อแล้วก็ตั้งคำถามเพื่อคิดค้นนวัตกรรมในรูปแบบของการทำงานเป็นทีม โดยผู้เรียนนะคะก็ฝึกทักษะต่างๆ เช่นการทำงานร่วมกัน การวางแผนการกำหนดรูปแบบการแก้ปัญหาแล้วก็การสื่อสาร การเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ลูกค้าค่ะ และยังได้เรียนรู้ในการใช้เครื่องมือที่จำเป็นในโลกธุรกิจ แล้วก็โลกของการทำงาน ในส่วนของ Business Model Canvas นะคะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบ ธุรกิจได้ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยตาราง 9 ช่องนะคะ เป็น 9 องค์ประกอบสำคัญก็คือ 1 Key Partner ค่ะ บุคคลสำคัญที่จำเป็นต่อการขับเคลื่อนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรธุรกิจ โรงงานผลิต บริษัท ห้างร้าน บริษัทขนส่ง ตัวแทนจำหน่ายเป็นต้นนะคะ อันที่ 2 คือ Key Activity ค่ะ กิจกรรมหลักที่นำนวัตกรรมไปเผยแพร่ แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ผู้รับบริการ เช่น พัฒนาผลิตภัณฑ์ การสื่อสารองค์กรนะคะ การขนส่งเป็นต้น แล้วก็ 3 ค่ะ Key Resource นะคะ ก็คือทรัพยากรที่จำเป็นหรือทรัพยากรที่สำคัญสำคัญจริงๆสำหรับการดำเนินกิจกรรม เช่น พนักงานดูแลหลังบ้านนะคะ พนักงานดูแลระบบนะคะ พนักงานขนส่ง บัญชี พวกซ่อมบำรุงนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของธุรกิจที่เรากำลังพูดถึงนะคะ 4 ก็คือ value proposition ค่ะ คือเมื่อเราออกแบบไปแล้วมันเกิดคุณค่าหรือมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างไร หรือมีคุณค่าทางจิตใจอย่างไร ที่ลูกค้าจะได้รับเพิ่มขึ้นมานะคะ 5 ก็คือ customer relationships ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับลูกค้าค่ะ เช่นเราอาจจะช่วยเหลือสังคมเป็นการทำ CSR นะคะ การวิเคราะห์ความต้องการนะคะ แล้วก็พยายามที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้มากขึ้น ไม่ว่าจะจัดกิจกรรมหรือจัดอีเวนต์ต่างๆ ก็จะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ 6 ค่ะ Channel นะคะ ก็คือช่องทางในการที่จะเข้าถึงหรือโอกาสในการที่จะสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจนะคะ หรือว่าตัวนวัตกรรมที่จะเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ หรือเราช่องทางที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เช่นสื่อสังคมออนไลน์ หรือว่าช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ 7 นะคะ customer segment หรือกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งอาจจะเป็นเป้าหมายหลัก แล้วก็เป้าหมายรองนะคะ 8 ก็คือ cost structure ค่ะ คือต้นทุนการดำเนินงาน แล้วก็การส่งมอบคุณค่าที่เราพูดถึงใน value proposition ให้กับลูกค้าได้อย่างไรนะคะ ในราคาเนี่ยก็มีความสำคัญมากๆ เพราะว่า เป็นการที่ลูกค้าจะได้พิจารณาว่าเขาคิดว่ามันคุ้มค่าคุ้มกับที่เขาจะลงทุนกับราคาที่เขาจ่ายหรือไม่ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเลยค่ะ แล้วมันจะนำมาซึ่งข้อ 9 ก็คือ revenue stream ก็คือตัวการช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะว่าการช่องจะได้เงินเหล่ามาจากช่องทางอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดจำหน่ายหน้าร้าน การออนไลน์ การขายปลีกขายส่งหรือขายตรงก็ตามค่ะ การใช้ Business Model Canvas ที่มี 9 องค์ประกอบเมื่อสักครู่ก็จะช่วยให้พวกเราในฐานะผู้สอนนะคะ ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นภาพรวมของธุรกิจได้อย่างง่ายแล้วก็ชัดเจน แล้วก็จะช่วยให้เขาเกิดการคิดวิเคราะห์ว่าถ้าเขาจะออกแบบธุรกิจหรือจะวางแผนในการจะประกอบธุรกิจเนี่ยเขาจะทำอย่างไร เขาจึงจะประสบความสำเร็จ เขาจะต้องพิจารณาอะไรบ้าง ให้ครบรอบด้านค่ะ และทำไมเราจึงเอา Project Base กับ Business Model Canvas มาไว้ด้วยกัน เพื่อเป็นการสอนนั่นเองนะคะ ก็เพราะว่า PBL เนี่ยจะเกิดจากการลงมือทำค่ะ ผู้เรียนก็จะได้ทดลองทำธุรกิจจริง ๆนะคะ สามารถจะตัดสินใจแล้วก็เรียนรู้ผ่านกระบวนการแก้ปัญหาค่ะ บางทีเราอาจจะสอนคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ เช่น เราอาจจะสอนเรื่องของการซ่อมบำรุง การออกแบบผลิตภัณฑ์ แต่เราอาจจะไม่ได้อาจจะมองข้ามในเรื่องของการสอนแผนธุรกิจนะคะ ถ้าเราเอาสองอย่างนี้มาผนวกรวมกัน เด็กก็จะสามารถทำได้ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยค่ะ BMC นะคะก็จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจโครงสร้างของธุรกิจผ่าน 9 องค์ประกอบนะคะ จากเดิมที่อาจจะมีแค่ไอเดีย แต่ว่าอาจจะมีแค่ไอเดียที่เป็นเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง การจัดจำหน่ายหรือการทำอาหารนะคะ การซ่อมแซม เสื้อผ้านะคะ แล้วอาจจะไม่มีทิศทางว่าเราจะทำยังไงต่อ ก็อย่างมากก็จะไปเป็นลูกจ้างนะคะ แต่เมื่อใช้ BMC เข้ามาช่วย เด็กก็จะเกิดการคิดเชิงระบบ การคิดวิเคราะห์ แล้วก็การคิดที่มันแยกย่อยนะคะ ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยรู้ว่าต่อไปเขาจะวางแผนหลังจากที่เขารู้คอนเทนต์แล้วเนี่ยเขาจะได้วางแผนต่อว่าเขาจะขยายกิจกรรมของการทำงานนั้นได้อย่างไร แล้วมันก็จะเกิดเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะและไม่ได้เกิดจากการทำโครงงานแบบลองผิดลองถูกนะคะ แต่มีแนวทางที่ชัดเจนในการที่จะพัฒนาไอเดีย แล้วก็ต่อยอดไปสู่การทำงานอื่น ๆ ค่ะ การนำสองแนวทางนี้มาใช้ร่วมกันนะคะ ก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกทักษะด้านวิชาชีพ แล้วก็ทักษะการคิดในเชิงธุรกิจนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับโลกของอนาคตค่ะ ประโยชน์ของ PBL กับ Business Model Canvas นะคะ ก็จะช่วยให้ฝึกให้เกิดทักษะการเป็นผู้ประกอบการนะคะ ไม่ว่าจะไปประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่จะเป็นช่างซ่อมรถนะคะ ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์นะคะ ซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์ ถ้ารู้วิธีการประกอบธุรกิจ เขาจะกลายเป็นเจ้าของได้ ไม่ใช่แค่ลูกจ้างค่ะ แล้วไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าวันหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยนสถานะจากเจ้าช่างซ่อมรถไปเป็นเจ้าของอู่ เป็นซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์ไปเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ เราต้องรู้จักการจัดการบัญชี ติดต่อลูกค้าออกโปรโมชั่น การวางแผนธุรกิจ การจัดการระบบ การขนส่งค่ะ ถ้าถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะช้าเกินไป เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวผู้เรียนในตอนนี้ดีกว่าแล้วก็สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเห็นธุรกิจเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเลย ฝึกการคิดวิเคราะห์แล้วก็การแก้ปัญหา ผู้เรียนก็จะคิดอย่างมีเหตุมีผล มีหลักการ แล้วก็เป็นระบบสามารถตัดสินใจได้นะคะ อีกทั้งยังสามารถทำงานกับเพื่อนๆทำงานเป็นทีมได้ สามารถจะช่วยในการที่จะเอา BMC เนี่ยค่ะมาใช้ในการวิเคราะห์ เสร็จแล้วก็ใช้ PBL มาเป็นกระบวนการในการฝึกทักษะของการนำเสนอนะคะ อธิบายแนวคิดของตัวเองอย่างไรให้คนอื่นเข้าใจ อาจจะไป pitch ไอเดียในการที่จะไปแลกเปลี่ยนกับผู้อื่น แล้วก็ วิธีการทำอย่างไรให้คนอื่นเนี่ยนำเสนอไอเดียกลับเข้ามาแล้วเรากลับมาประยุกต์หรือกลับมาแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้น การเรียนแบบนี้ก็จะสนุกแล้วก็เกิดความหมายมากๆ เด็กก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาเรียนในห้องเรียนเนี่ย ไปเชื่อมโยงกับโลกธุรกิจยังไง เอาไปใช้จริงๆได้ยังไง ไม่ใช่แค่เรียนทฤษฎีอย่างเดียว แต่สามารถฝึกปฏิบัติจริงได้ด้วย การนำ PBL แล้วก็ Business Model Canvas มาใช้ในการเรียนการสอนอาชีวศึกษาก็นั่นแหละค่ะ ช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติเนาะ แล้วก็วางแผนธุรกิจได้เป็นระบบ ทักษะสำคัญที่จะเกิดขึ้นก็คือการคิดเชิงวิเคราะห์ การคิดเชิงระบบ การคิดแก้ปัญหา และการวางแผนค่ะ อาจารย์เอกก็หวังว่าแนวทางในการใช้ PBL แล้วก็ Business Model Canvas เป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมการสอนให้กับผู้เรียนนะคะ แล้วก็ทำให้การเรียนการสอนมีความหมายและเกิดประสิทธิภาพสนุกสนาน แล้วก็ได้สาระสำคัญด้วย อย่าลืมนำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้ในห้องเรียนนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ ออกแบบนวัตกรรม แล้วก็แก้ปัญหาจาก สถานการณ์จริงๆ หากคุณครูมีข้อเสนอแนะหรือมีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดไม่ใช่การเรียนรู้จากในห้องเรียนเท่านั้น แต่ต้องลงมือทำด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปสาระดีๆในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ